ชาวเน็ตจับโป๊ะน้องแพนหลังเผลอโกหก ปรัสนี หนุ่มกรรชัยกลางโหนกระแส จากกรณีดราม่าดังกับแฮชแท็กคลับเฮาส์toxic เมื่อคนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันตั้งห้องในคลับเฮาส์ แล้วพูดจาเหยียดหยามคนอีสานโดยหนึ่งใน speaker คนหนึ่งชื่อน้องแพนก็มีพื้นเพมาจากภาคอีสาน แต่ตัวเธอถูกจับได้จังๆว่าพูดเหยียดนำไปสู่การไล่ล่าจนเธอต้องปิดโซเชียลมีเดียเกือบทุกช่องทาง นอกจากนี้แม่ของน้องแพนยังออกมาขอโทษแทนน้องแพน ส่วนด้านน้องแพนเองก็ยืนยันว่าตนไม่ได้พูดแต่มีคนนำตนไปแอบอ้าง ล่าสุดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 น้องแพนได้ออกรายการโหนกระแสพร้อมกับตัวแทนจากฝั่งคนอีสานเช่นลาล่าอาสยามและนายคุ้มพงษ์ ภูมิภูเขียวทนายแดงซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มคนอีสานบ่อทนซึ่งไปแจ้งความให้จับคนด่าคนอีสานแล้ว อย่างไรก็ตามความพีคของรายการครั้งนี้อยู่ในช่วงท้ายคลิปซึ่งเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตสนใจและพูดถึงมาก เมื่อหนุ่มกรรชัยได้เปิดคลิปที่แม่ตัวเองร้องไห้ขอโทษสังคมที่ลูกวิจารณ์คนอีสาน ยอมรับว่าลูกตัวเองดื้อไม่ฟังใคร ซึ่งในขณะที่เปิดคลิปนั้นทางรายการก็ตัดเป็นจอคู่ ด้านหนึ่งเป็นคลิปแม่ร้องไห้ด้านหนึ่งเป็นการซูมไปที่ใบหน้าน้องแพน เมื่อคลิปจบหนุ่มกรรชัยถามตรงๆว่ารู้สึกยังไงบ้าง น้องแพนตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่ารู้สึกว่า อยากให้แม่ฟังก่อนเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องโทรศัพท์ไปหาแม่แต่แม่ตัดสายไม่ยอมฟัง จนป้าต้องไปคุยให้ อย่างไรก็ตามหนุ่มกรรชัยสังเกตสีหน้าของน้องแพนพบว่าสายตาไม่ได้เศร้าเลย คล้ายกับมีรอยยิ้มอยู่ใต้หน้ากากจึงถามคำถามอีกข้อว่าถามจริงๆนะถามจากใจรู้สึกสลดไหมน้องแพน ตอบว่าสลดค่ะหนูรู้สึกผิดแต่เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว หนึ่งในผู้เสียหายชื่อโดนัทกล่าวว่ากลุ่มพรรคมังกรฟ้าระรานกลุ่มต่างๆมาตั้งแต่2 เดือนก่อน อีกทั้งยังกล่าวเสริมว่าพวกผมมีมาตรการไม่ให้ค่าไม่ให้แสงไม่เข้าไปยุ่ง เพราะที่พวกเขาต้องการให้เราหัวร้อน ซึ่งยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเขาทำเพื่ออะไร ทั้งนี้หลังรายการออนแอร์เกิดกระแสดราม่าขึ้นอีกครั้งจนแฮชแท็กโหนกระแสติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ชาวเน็ตยังรุมแฉที่หนุ่มกรรชัยถามสาวแพนว่าคุณเคยคุยส่วนตัวอะไรกับเขาต้าไหม ซึ่งแพนกล่าวว่าคุยแต่ในคลับอะค่ะแต่จริงๆแล้วเมื่อ2 ชั่วโมงก่อนกลับลงรูปคู่กับต้า แถมยังแท็กหากันอีกด้วย